สวัสดีค่ะ แฟนๆ ทุกคน วันนี้ ADMIN AVA มีเรื่องน่าขนลุกมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเพื่อนสนิทแอดมินเองค่ะ ฟังแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ ADMIN AVA ด้วยนะคะ คำเตือนเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้อาจทำให้คุณหวาดผวาไปจนถึงกระดูกสันหลัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรื่องเริ่มต้นที่บ้านเก่าหลังหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่คุณปู่ของฟ้าสร้างไว้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ว่ากันว่าบ้านหลังนี้มีอายุเกือบ แปดสิบ ปี ฟ้าเป็นสถาปนิกค่ะ เพิ่งซื้อบ้านหลังนี้มาในราคาถูกมาก เพราะบ้านค่อนข้างเก่าและทรุดโทรม แต่ฟ้าตั้งใจจะรีโนเวทบ้านหลังนี้ให้เป็นสตูดิโอออกแบบของตัวเอง ตอนที่ฟ้าเริ่มเข้ามาสำรวจบ้าน ฟ้าสังเกตเห็นว่ามีห้องใต้ดินอยู่ห้องหนึ่งค่ะ ประตูห้องใต้ดินถูกปิดตายด้วยไม้กระดานหนาๆ ตอกตะปูไว้อย่างแน่นหนา ฟ้าพยายามเปิดประตูห้องใต้ดิน แต่ก็ไม่สำเร็จ จนกระทั่งวันหนึ่งฟ้าจ้างช่างมาซ่อมแซมบ้าน ช่างชื่อลุงชัย ลุงชัยเป็นช่างที่มีประสบการณ์ ลุงชัยบอกว่าประตูห้องใต้ดินนี้ถูกปิดตายมานานมาก น่าจะหลายสิบปี ฟ้ากับลุงชัยช่วยกันเปิดประตูห้องใต้ดิน ในที่สุดก็เปิดออกจนได้ค่ะ ภายในห้องใต้ดินมืดสนิท เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ มีกลิ่นอับชื้นรุนแรงมาก ฟ้าใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในห้องใต้ดิน พบว่ามีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ วางกระจัดกระจายอยู่ มีโต๊ะเก้าอี้ ตู้เสื้อผ้า และเตียงนอน คืนแรกที่ฟ้าพักที่บ้าน ฟ้าได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากห้องใต้ดิน เป็นเสียงเหมือนคนกระซิบกระซาบ ฟ้าพยายามฟังว่าเสียงนั้นพูดว่าอะไร แต่ก็ฟังไม่ออก ฟ้าคิดว่าตัวเองหูฝาดไปเอง คงเป็นเพราะเหนื่อยจากการทำงาน ฟ้าเลยไม่ได้สนใจอะไร แต่คืนต่อมา เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังกว่าเดิม ฟ้าตัดสินใจลงไปดูที่ห้องใต้ดิน ฟ้าค่อยๆ เปิดประตูห้องใต้ดิน แล้วส่องไฟฉายเข้าไป สิ่งที่ฟ้าเห็นทำให้ฟ้าขนลุกซู่ ที่กลางห้องใต้ดินมีเงาดำเงาดำยืนอยู่ เงาดำนั้นสูงมาก เกือบจะชนเพดานห้องใต้ดิน ฟ้าตกใจมาก รีบปิดประตูห้องใต้ดิน แล้ววิ่งขึ้นไปบนบ้าน ฟ้าพยายามข่มความกลัว แล้วคิดว่าตัวเองคงตาฝาดไปเอง แต่ฟ้าก็ไม่กล้าลงไปที่ห้องใต้ดินอีกเลย หลังจากนั้นมา ฟ้าได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากห้องใต้ดินทุกคืน เสียงกระซิบกระซาบ เสียงคนร้องไห้ เสียงกรีดร้อง ฟ้าเริ่มนอนไม่หลับ กินไม่ได้ ฟ้าผ่ายผอมลงเรื่อยๆ ฟ้าตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้เมย์ เพื่อนสนิทของเธอฟัง เมย์เป็นนักจิตวิทยา เมย์บอกว่าฟ้าอาจจะเครียดมากเกินไป ทำให้เกิดภาพหลอน เมย์แนะนำให้ฟ้าไปพบนักจิตวิทยา แต่ฟ้าไม่เชื่อ ฟ้าเชื่อว่าสิ่งที่เธอเห็นและได้ยินคือเรื่องจริง ฟ้าตัดสินใจสืบหาความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ฟ้าไปที่ห้องสมุดของจังหวัด เพื่อค้นหาประวัติของบ้านหลังนี้ ฟ้าพบว่าบ้านหลังนี้เคยเป็นบ้านของขุนนางเก่าแก่คนหนึ่งชื่อว่า พระยาภักดี พระยาภักดีมีลูกสาวคนหนึ่ง ชื่อว่าคุณหนูสร้อย คุณหนูสร้อยเสียชีวิตอย่างปริศนาในห้องใต้ดินเมื่อหลายสิบปีก่อน ว่ากันว่าคุณหนูสร้อยถูกฆาตกรรม แต่ไม่เคยมีใครพบศพของคุณหนูสร้อย ฟ้าเริ่มเชื่อแล้วว่าสิ่งที่เธอเจอคือวิญญาณของคุณหนูสร้อย ฟ้าตัดสินใจทำพิธีขอขมาคุณหนูสร้อย โดยเชิญร่างทรงมาทำพิธีที่บ้าน ร่างทรงบอกว่าคุณหนูสร้อยยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน เพราะต้องการแก้แค้นคนที่ฆ่าเธอ ร่างทรงบอกว่าคนที่ฆ่าคุณหนูสร้อยคือคนใกล้ชิด ฟ้าเริ่มสงสัยคนในครอบครัวของพระยาภักดี ฟ้าสืบไปสืบมาก็พบว่าคนที่ฆ่าคุณหนูสร้อยคือทาสในเรือน เพราะทาสผู้นั้นถูกคุณหนูสร้อยดูถูกเหยียดหยาม ทาสจึงวางแผนฆ่าคุณหนูสร้อย แล้วนำศพไปซ่อนไว้ในห้องใต้ดิน ฟ้าตัดสินใจขุดห้องใต้ดินเพื่อหาร่างของคุณหนูสร้อย ในที่สุดฟ้าก็พบโครงกระดูกของคุณหนูสร้อย ฟ้าทำพิธีทางศาสนาให้คุณหนูสร้อย วิญญาณของคุณหนูสร้อยก็สงบลง หลังจากนั้นมา ฟ้าก็ไม่เคยได้ยินเสียงแปลกๆอีกเลย ฟ้าได้เรียนรู้ว่าความแค้นเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน การให้อภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ฟ้าหวังว่าเรื่องราวของเธอจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ทุกคนได้นะคะ ถ้าใครเคยมีประสบการณ์ขนลุกแบบนี้มาแชร์กันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ADMIN AVA ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ